ตอนนี้ผมอยู่ใน map Theme Park Tycoon 2 ซึ่งเป้าหมายในวันนี้คือการสร้างสวนสนุกให้มีทั้งหมด 3 ดาวคุณดูสวนสนุกอันยิ่งใหญ่ของอันนี้สิ มีเครื่องเล่นมากมายซึ่งแน่นอนผมขอบอกเลยว่าสวนสนุกอันเนี้ยมันไม่ใช่ของผมหรอก และนี่คือสวนสนุกของผมซึ่งไม่มีอะไรเลยซึ่งแน่นอนตอนนี้ผมมีเงินเริ่มต้นเพียงประมาณ 10,000 ดอลลาร์เอง ซึ่งก็เยอะพอสมควรแหละคือตอนนี้ผมก็จำเป็นที่ต้องลบทั้งหมดเลย มันคิดแบบรูดแล้วก็ลบทั้งหมดเลยทีเดียวใช่ได้ไหมเนี่ยฮะเนี่ยกูต้องขี้เกียจมานั่งคลิกธรรมดาเล็งเล็งเล็งแล้วพร้อมกับที่ดินที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะซึ่งแน่นอนเริ่มจากการวางผังก่อนซึ่งแน่นอนผมจะวางผังประมาณคล้ายๆเมืองบาร์เซโลนาเมืองที่ผังดีที่สุดในโลกใช่ซึ่งแน่นอนเติมนี้เราอาจจะเริ่มจากอะไรง่ายๆโดยเราจะวางอันนี้แล้วกันดีไหมวางอาชึบแล้วก็สร้างทางแบบนี้แล้วส่วนทางออกก็ทำให้มันง่ายๆหน่อยแล้วก็สร้างทางเดินมาแล้วก็ให้มันเลี้ยวมาได้แล้วซึ่งผังเมืองบาร์เซโลนามันก็จะประมาณเป็นแบบแบ่งเป็นบล็อกๆไปใช่มันค่อนข้างจะมีระเบียบหน่อยแตกต่างจากกรุงเทพซึ่งตอนนี้เราอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องแบ่งเป็นโซนๆไปซึ่งแน่นอนเราจะค้าอาหารในตรงนี้มีไอศกรีมทั้งส่วนตรงนี้มีเฟรนช์ฟรายของชอบของผมแล้วก็กาแฟสำหรับผู้สูงอายุที่แบบหรือแล้วก็นอกจากผู้สูงอายุแล้วยังมีเกมเมอร์ติดเกมที่อยากเล่นเกมทั้งวันโอ้เริ่มมืดแล้วสงสัยเราอาจจะต้องติดแสงไฟซึ่งแน่นอนตอนนี้ยังไม่มีเงินจะทำแบบนี้ไปก่อนอืมดีแล้วก็วางโต๊ะกินข้าวใช่อาจจะวางตรงนี้สัก2ตัวเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไรเฮ้ยมีอะไรแจ้งเตือนมากูลืมไปว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยมีคนเข้าลืมเปิดนี่อะไรเองซึ่งราคาต่อการเข้าครั้งหนึ่งก็9 ดอลลาร์เลยอาจจะลดลงมาเหลือสักราวๆ150 บาทประมาณนั้นโอ้ขอบคุณคุณลูกค้าที่ใช้บริการนะครับแล้วใครมันอ้วกแตกแถวนี้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาเร็วเฮลิคอปเตอร์มาแล้วแล้วมีใครมาทิ้งขยะเนี่ยคุณอย่างน้อยคุณก็ไปทิ้งที่อื่นก็ได้สวนสนุกผมมันเลอะเฮ้ยผมอาจจะต้องวางที่ทิ้งขยะแล้วที่ทิ้งขยะเพื่อไม่ให้คนมาทิ้งหรือผมวางที่ทิ้งขยะเยอะไปแต่ก็ควรจะเยอะนั่นแหละได้แล้วโอเคเราไล่วางเงินเลยโอ้รถไฟอือฮึหรือผมอาจจะตกแต่งสักหน่อย แล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยไม่รู้ว่าปลูกไปทำไมประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้ง สำหรับการตกแต่งวางมั่วๆไปก่อน ให้มันดูแบบไม่โล่งจนเกินไปแล้วก็ตัดสีด้วยก้อนหิน ใช่คือแน่นอนเป้าหมายในวันนี้คืออย่าลืมนะครับคุณผู้ชมคือการทำสวนสนุกของเราให้ได้3ดาวนะครับเอาจริงๆผมอาจควรจะทำให้มันแบบคุณลูกค้าครับอาจจะอึดอัดสักหน่อยแต่เพื่อความแบบ สบายเฮ้ยคุณลูกค้าแจ้งห้องน้ำลืมไปเลยว่ะลืมวางห้องน้ำห้องน้ำควรจะอยู่ห่างประมาณนี้ห้องน้ำอาจจะน้อยไปหน่อยนิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้าแต่แน่นอนผมอาจจะต้องวางเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าแบบนี้ไม่ควรเรียกว่าสวนสนุกเนื่องจากคุณลูกค้าค่อนข้างจะขี้เกียจเลยไอ้พวกนี้มันขี้เกียจชิบหายเลย ห่างไม่ถึง10เมตรเลยด้วยซ้ำไม่ถึง5เมตรเลยอะมันขี้เกียจกันเสียแล้วอาชึบทำความสะอาด เดี๋ยวมึง ถังขยะอยู่ห่างจากมึงไม่ถึง2เมตรเลยมึงทิ้งเรี่ยราดกันจังวะเอ๊ยแต่ดูเหมือนว่าธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีคุณลูกค้าเดินเข้าไป อะชึบงาน กูไปสนามเด็กเล่นก็คงน่าจะได้มั้งแบบเนี้ยแถมฟรีเสียด้วย เราต้องหาเครื่องเล่นที่มันดูวิเศษขึ้นอาจจะเป็นอัน นี้ก็ได้อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้อะแล้วก็ต่อมา อะชึบ ได้หรือยัง3ดาวอะแต่ขนาดนี้ ได้ครึ่งดาวก็ไม่แปลก แล้วก็เปิดตัวสวนสนุกอันใหม่ เปิดเลย อันนี้เป็นที่อะไรอะโอ้หมุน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  คุณลูกค้าครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมกำลังทดลองเล่นเพื่อ ทดลองความปลอดภัยของคุณลูกค้าสักหน่อยครับ ปลอดภัยดีแล้วอะคุณลูกค้าครับคุณไม่จำเป็นที่ต้องต่อแถวตรงนี้ก็ได้ครับมาตรงนี้ก็ได้ เราอาจจะต้องตกแต่งสักหน่อยสร้างรั้วไปเลยนำทางไปยังที่ใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนครับก่อนที่เงินกำลังจะหมดไปกับการตกแต่งนะครับเราอาจจะต้องสร้าง อะไรที่ยิ่งใหญ่ซึ่งจะพาสวนสนุกเราไป3ดาวใช่เป้าหมายของเราในวันนี้ซึ่งแน่นอนเมื่อสวนสนุกเราถึง3ดาวอะมันจะสุดยอดกันขนาดไหนนะครับโอ้ เอาจริงๆแบบนี้สำเร็จรูปก็ใช้ได้แต่ แบบสำเร็จรูปมันแบบใช้เงินเยอะชิบหายอะ เราอาจจะต้องสร้างแบบประหยัดๆเนาะ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราไม่ค่อยจะมีเงินอาจจะต้องสร้างอะชึบอันนี้อะไรอะ น่าสนใจ มีตัวช่วยให้ด้วยอะไรอะ หาสุ่มตัวเลือกมั่วๆมืดชิบหายเลยไม่มีอารมณ์ช่างนะเว้ย โอ้ ปรับแต่งให้ได้อิสระเลย แม่งติดอะไรวะเนี่ย ก็สร้างได้แล้วไง ซื้อ ทำแบบ advance เออ โอ้ รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นมาเลยทันที เอาละ ต่อมาก็สร้างทางเดิน ส่วนนี้อาจจะสร้างเป็นอันนี้เลี้ยว แน่นอนคุณลูกค้าอาจจะไม่ชอบกันมากนะครับ เราอาจจะต้องตกแต่งซะหน่อย ได้เวลาหาของตกแต่งแล้ว เราจะทำแบบนี้ไง คุณผู้ชมคิดว่าผมทำสวยไหมอ่ะ ทำเป็นบ้านไม้เก่าๆพังๆ ทำไมมันขึ้นไปไม่ได้ คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมบอกผมด้วยเพราะผมทำไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ไอ้รถรางเนี่ย กูเสียเงินไปตั้งมากนะไอ้เวร คือตอนนี้ผมก็ได้มา1ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนว่าเราจะไม่ค่อยเหมาะกับงานรถไฟเหาะซะหน่อย เราอาจจะเหมาะกับงานอะไรที่มันง่ายๆ ตรงนี้อาจจะทำเป็นร้านอาหาร เอาละตอนนี้ผมก็แก้ให้รถไฟเหาะของผมอ่ะ มันเล่นได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับ เนี่ยรถไฟเหาะผมมันเล่นได้แล้ว กด F เพื่อแบบ <laughs> มุมมองแบบบุคคลที่1โอ้ อาจจะช้าไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม ลงมาอาชืบอาจจะช้าไปหน่อยก็เถอะ โอ้ ขึ้น แล้วก็ลง ช้าแต่ก็เสียวได้นะครับ รู้สึกว่าคำพูดมันแปลกๆหรือเปล่าวะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วต่อมาก็ได้เวลาทำ เครื่องเล่น อันนี้แล้วกัน โอ้ สำเร็จรูปอันนี้มันก็ค่อนข้างถูกนะ แล้วก็วาง อะไรดี โอ้ มีทองคำด้วย ซึ่งแน่นอน กูไม่โง่ขนาดซื้อทองคำเอามาเป็นแค่ของตกแต่งหรอกนะ วางต้นไม้ไป เปิดให้บริการ ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้ได้กี่ดาวแล้ว ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกครึ่งดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ ค่อนข้างจะอยากทำเป็นรถไฟเหาะนะ มาดูกันว่าจะเจ๊งหรือเปล่าครับคุณผู้ชม หรืออาจจะทำพลาดแบบ คือตอนนี้ผมก็รู้เรื่องรถไฟเหาะขึ้นมานิดหนึ่งแล้วจากการทำอันนี้ ได้แล้ว ได้เครื่องบิน แล้วก็ได้เวลาเปิด ไหนๆก็มีก้อนหินใหญ่แล้วก็ต้องมีก้อนหินเล็กด้วย แต่ผมขอบอกเลยว่าผมไม่เล็กนะครับ โอ้ ขึ้นสูงขึ้นแล้ว เครื่องเล่นอันนี้ซื้อมาคุ้มจริงๆ ถึงแม้เอาจริงๆ มันน่าจะเหมาะกับการแบบ ขึ้นไปที่สูงๆ แล้วก็แบบ แบบเหมาะกับวางตรงกลาง แล้วก็แบบ มองทั้งสวน โอ้ ถ้าในระยะยาวอัน แค่ พื้นที่สูงแค่นี้คงไม่พอหรอก เอาแค่สูงระดับหนึ่งก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องสูงมาก ประมาณนี้น่าจะดี ชึบประมาณนี้น่าจะดี ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วก็ชึบทำให้มันสูงสุด แล้วก็หักเลี้ยว แล้วก็ขึ้นสูงขึ้น อึ๊บดิ่ง <chuckles> แล้วก็ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ไม่สิ ลืมไปจะต้องสร้างแบบนี้ <chuckles> ขึ้นสูง ขึ้นสูง แล้วก็ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ดิ่ง ดิ่ง กูรู้สึกว่าหลังๆเริ่มสร้างมั่วแล้วแหมย้อย บิดชิบหายเลยแหมย้อย อ่ะชึบทำได้ไหม โอ้ทำได้ อ่ะชึบแล้วก็สร้าง ชึบ ได้แล้ว แล้วก็ได้เวลา อาจจะเป็นตัวเราที่อาจจะ เฮ้ย รอกูด้วย อ่ะชึบขึ้นไป อ่ะชึบ อ่ะชึบแล้วก็ ยาฮู แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็ดิ่งลงมา โอ้ my god <coughs> ได้แล้ว ก็เป็นข้อยืนยันแล้วว่าสามารถเปิดได้ ตอนนี้สวนสนุกของผมก็ได้มาทั้งหมด 2 ดาวเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้อาจจะวางเครื่องเล่นอะไรก่อน เครื่องเล่นอันนี้ไง เออ ซื้อแบบสำเร็จรูปเลย อาจจะตั้งตรงอื่นแทน แป๊บหนึ่งคิดแผนก่อน เอย อาจจะต้องวาง ทางออกตรงนี้ ส่วน ตรงทางตรงนี้ก็อาจจะแบบ เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ อาจจะสร้างเป็น ได้แล้ว ส่วนตรงนี้อาจจะตกแต่งหรือทำเป็น อะไรดีวะ แต่ที่แน่ๆวางถังขยะก่อน เพราะไอ้ลูกค้าพวกนี้มันขี้เกียจ ใช่ ขนาดถังขยะอยู่ห่างแค่10 เมตรอะ มันก็ยังไม่อยากทิ้งเลย ทิ้งลงพื้นเลย เนี่ยแป๊บเดียว ไอ้พวกนี้มันก็ขยันทิ้งขยะจริงๆ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็วางได้ทำการวางมานั่งให้แบบ พวกคู่รักมันกระหนุ่งกระหนิงกัน ใช่ ลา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  โอเค มึงจะเข้าก็เข้าไป ไอ้เวร อ่ะ ลืมไปลืมเปิด ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รางวัลอะไรมาเนี่ย ได้ รถไฟใหม่ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ตั้งค่า โอ้ ตอนนี้ก็ใกล้จะ3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกแป๊บเดียวก็คงน่าจะได้3ดาว ซึ่งแน่นอน ตอนที่สวนสนุกของเราเป็น3ดาวอ่ะ มันจะสุดยอดแค่ไหนก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็วางเป็นเครื่องเล่นเล็กๆแบบนี้ไปแล้วกัน ลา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  โอเค วางเป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็วางแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ โอเค ได้แล้ว แล้วก็อาจจะทำการตกแต่งนิดหน่อย ได้ไหมอะครับคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย ตามรถไฟพวกนี้ แล้วก็วางเพชรไป ไอ้เพชรนี้มันก็แพงเนาะ อาจจะวางแบบสัก3อันตรงนี้ ตกแต่ง ส่วนตรงนี้เราแบบเผื่อคุณลูกค้าแบบ เฮ้ย ปวดเกี้ยว เฮ้ย <chuckles> กว่าจะเดินไป แต่ชื่อแบบปวดเกี้ยวกระทันหันตรงนั้นน่ะ แล้วก็แบบ เฮ้ย ปวดเกี้ยวอาจจะต้องวาง ห้องน้ำสักหน่อย บอกเลยสวนสนุกที่นี่อะค่อนข้างจะน่าเลือดเลย แบบ ขนาดห้องน้ำยังเก็บตังค์อ่ะคุณผู้ชม แล้วก็วางอันนี้ไป รั้วทำเป็นกั้นเฉยๆ เนี่ย ไอ้พวก เดี๋ยว คู่เกย์ โอ้ หวัดดีจ้ะเพื่อนสาว ตอนนี้เราก็มาเที่ยวสวนสนุกอันนี้กันนะ ค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหม โอเค แล้วต่อมาก็วางตรงนี้ไป แต่ก็ตรงนี้มันโล่งอ่ะ เอ้ย กูไม่ได้ขายพื้นเว้ย อาจจะเป็นทำเป็นร้านค้า ขายหมวกโจรสลัด เซต้า อะไรพวกนี้ ซึ่งแน่นอนไอ้พวกนี้แม่งแม่มดลูกโป่งแม่งก็แพงชิบหายเลย ไว้ค่อยทำทีหลัง แล้วต่อมาก็ได้เวลาทำทางเดิน ใช่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ การซื้อพื้นที่ และเหมือนว่าเราควรจะ AFK กันยาวๆเลยอะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงหนึ่งแม่งก็แบบปาไปแล้ว 5,000 อะ ตอนนี้สวนสนุกของเราก็มีคนเข้าตั้ง 81 คนเลย สุดยอด อะไรอะ โอ้ คู่แข่งนี่แกมาด่าใช่ไหมอะ ที่เห็นสวนสนุกเราประสบความสำเร็จกว่าแกน่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เจอกับคนดัง เฮ้ย จะจริงจา จะจริงจา ขายอยู่มั้งจะจริงจา จะจริงจา ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ AFK มาจนได้เงินหมื่นเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมาดูกันว่าผมจะใช้เงินหมื่น <laughs> ภายในเสี้ยววิหมดหรือเปล่าชึบ ซึ่งแน่นอนเราอาจจะต้องวางถังขยะก่อน เพราะว่าไอ้พวกลูกค้าพวกนี้มันไม่ค่อยจะมีสามัญสำนึกสักเท่าไหร่ ได้แล้วเก้าอี้ แน่นอนต่อมาเราอาจจะต้องซื้อที่ดิน จะซื้อ2แปลงเลยไหมมันแพงชิบหายเลยที่ดินเนี่ย คือถ้าซื้อที่ดินตรงนี้ไปเราอาจจะต้อง AFK ต่อยาวๆ ดังนั้นเราควรซื้อเนาะ เอาล่ะ ต่อมาก็ได้เวลาทำอันนี้ เอาล่ะ ต่อมาก็ได้เวลาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรือโยกเย่หรือเปล่าวะ มั้งเรือโยกเย่ ใช่ แล้วก็ได้เวลาทำทางเดิน น่าจะได้แล้วมั้ง ได้แล้ว แล้วต่อมาก็ได้เวลาสร้างม้าหมุน อ่ะชืบได้แล้วม้าหมุน แล้วก็ได้เวลาเปิด น่าจะพอได้มั้ง อาจจะได้5ดาว หรือ10คะแนนเต็ม 10คะแนนเต็ม ครัวคุณต่อย โอเค แล้วต่อมาก็ได้เวลาวางต้นไม้ ทำไมวางไม่ได้ อ๋อ มันจะชนนี่เอง เพชร วางกว่าจะวางได้ ได้แล้ว แล้วต่อมาก็วาง เอาล่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาทำทางเดินต่อ คือตอนนี้แผนของเราคือจะสร้างตรงนี้ จะสร้างชิงช้าสวรรค์ ใช่ ตรงนี้ คือแผนของเราแล้วก็วาง เครื่องเล่นอันนี้ตรงนี้แผนของเราก็ประมาณนี้แหละ เอาล่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มีเงินตั้ง 24,000 แล้วครับ ซึ่งแน่นอนผมจะได้เวลามาสร้างอันนี้นะครับสร้างตรงนี้เนาะ ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็วางไปวางไป ได้แล้ว แล้วก็วางพื้นต่อ ชืบได้แล้ว ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ได้เวลาทำการเปิดทำการ ดี แล้วก็ทำการวาง รั้วไป ไม่สิ หรือว่าเอารั้วเหล็กดี ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น รั้วไม้ แล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อยด้วยอะไรดี ดอกไม้เนี่ย กูตอนแรกนึกว่าก้อนขี้ซะอีก ดอกไม้แบบ เอารูปมาตัดแปะอะ ไม่รู้ว่าทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร เนี่ย ดอกไม้แบบเอารูปมาตัดแปะแค่นั้นเอง เอาจริงๆเกมนี้มันก็ดูมีงบประมาณตั้งเยอะนะ คือแต่ก่อนเคยเป็นแบบดังมาก ควรจะแบบมีงบประมาณมา อย่างน้อยก็ทำดอกไม้แบบไม่ใช่รูปตัดแปะก็น่าจะยังดี เอาละ และต่อมาก็ได้เวลาทำ อันนี้ไม่รู้ว่าเครื่องเล่นอะไร เพราะผมไม่รู้จักเลย โอเคได้เวลา วางอันนี้ไป อันนี้ อันนี้ไป แล้วก็ ทางเดิน ทางเดิน ส่วนตรงนี้ก็ทำเป็นทางเดิน ดี ได้แล้ว เสร็จแล้ว แล้วต่อมาก็ได้เวลาวางต้นกระบองเพชร วางไปมั่วๆแหละ เดี๋ยวก็ดูสวยเอง เสร็จแล้ว แต่ทำไมมันมืดจังเลยวะเนี่ย สงสัยคงต้องได้เวลาวางแสงไฟให้หน่อย แล้วต่อมาเนื่องจากมันค่อนข้างจะมืด ก็อาจจะต้องวางแบบนี้แบบนี้ อ้าว ตังค์หมด <chuckles> คือแบบ ช่วงนี้ค่อนข้างงบประมาณค่อนข้างช็อต ใช่ เอาจริงๆผมอยากรู้นะว่าเครื่องเล่นนี้มันคืออะไร เนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชายผมก็อยากเล่นด้วยเช่นกัน อ๋อ นั่งแบบนี้ อะไรอ่ะ แค่นอนเฉยๆหรือไง ปิดแล้ว โอ้ หมุน หมุน โอ้ ลายลาว ลายลาว โอ้ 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 เวียนหัว ถ้าเกิดคนอ้วกแตะแถวนี้จะเป็นยังไงวะ ลาวลายลาวลายลาวลาวลาว อะเชนโถไลลาว อ๋อแล้วแต่ลาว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 มันก็เครื่องเล่นหมุนธรรมดาไม่ใช่หรือไง เปิดมา โอเค มาดูกันว่าสวนสนุกอันนี้มันจะได้กี่ดาวแล้ว ขุดตรงนี้ด้วยเผื่อในอนาคต แบบจะได้ทำทางเชื่อมต่อมาตรงนี้ มาดูกันว่าตอนนี้สวนสนุกของผมจะได้กี่ดาวแล้ว ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่100กว่าคน อู้3ดาวแล้วก็ถือว่าจบภารกิจของผมที่จะเล่นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อย ถ้า ยอดวิวยอดซับ ถ้าคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดแชร์เพื่อส่งต่อคลิปนี้ให้กับคนอื่นด้วย ผมก็จะกลับมาเล่นแบบนี้ใหม่ ในอนาคต บ๊ายบาย โอ้เนี่ย ความยิ่งใหญ่ของสวนสนุกของผมเนี่ย ดูแบบ ทั้งสวนสนุกเลย บ๊ายบาย